กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะทุกคน วันนี้แบมก็จะพาทุกคนแบบมารีวิวของเข้าใหม่นะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันก่อนเลย อุ๊ยอันนี้ยังไม่หมดนะคะ ชุดน้อง นี่ก็จะมีนี่เลยนะคะ ทุกคนรวมฮิต skin ปืนคนข้างรักนะคะ การันตีได้ปืนทุกครั้งนะคะทุกคนนี่ อันนี้มาเป็นตู้ 8 ทีนะทุกคน เฮ้ย XM8 ใหม่ว่ะทุกคน มันมีอยู่2กระบอก ก็คือสุ่ม โอ้ ราคาสูงพอตัวนะคะทุกคน อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะ แบมก็จะเลือกออก ลองสุ่มเล่นๆดูนะคะ แล้วก็จะมาสุ่มเล่นๆกันดูนะจ๊ะ มาดูกันว่าเราจะได้ปืนอะไรบ้าง อันนี้คือเท่าไหร่ ระยะบวก2โอเค สุ่มอีกครั้ง เฮ้ย ได้คอบบ้า ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ โอ้โห ได้ปืน AN นะคะทุกคน ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะทุกคน ปึ้ม ปึ้ม อันนี้ได้อะไร SKS แม่นยำบวก2นะคะทุกคน อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะคะทุกคน มีวันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 3 มีนา ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีลด 50% 3 วันแรกนะคะทุกคนนี่ เป็นชุดนี้เลย ว้าว ว้าว ชุดนี้เหมือนเจ้าชงเจ้าชายเลยอะทุกคน ชุดนี้เหมือนเจ้าชายเลยอะ หล่อมาก อันนี้เรามีอะไรอ่ะ เฮ้ย มีแบกแยกชิ้นด้วยทุกคน ถ้าสมมติว่าสุ่มไม่ได้ก็มีให้แลกอยู่นะ มาวะ เดี๋ยวลองสุ่มเล่นดูแล้วกันทุกคน 99 ก่อนมาดูว่าเราจะได้อะไร โอ้โห ได้แต่ของซ้ำอ่ะ ฮะ ถึงกับต้องบอกว่าฮะเลยอ่ะ แล้วผมจะแลกอะไรครับเนี่ย ให้ผมแลกตัวนี้เหรอ คือแบบใด มันไม่สวยอ่ะทุกคน ไม่เป็นไร เราไม่เอานะคะทุกคน ก็ 500 กว่าเพชรได้ชุดนั้นมาก็โอเคแล้วนะคะทุกคน อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะ ทุกคนมีวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 5 มีนานี้เท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าใหม่ลด 30% 5 วันแรก นี่ เป็นตัวละครนะคะทุกคน เป็น skin ตัวละครนะ อันนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาจัดซื้อกันได้นะคะทุกคนนี่ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย อันนี้มีวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาจัดกันได้เด้อ แล้วก็จะมีรวมท่าเสี่ยว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้าง ฮะ เหมือนวัวกระทิงเลยทุกคน เหมือนวัวกระทิงอะ เหมือนวัวกระทิงตอนโกรธเลย อันนี้ก็จะเป็นท่าหัวใจ แล้วก็มีท่าแบบปั่นๆนะคะทุกคน นี่ ขาพลิกแล้วมันเต้นขนาดนั้นอะ แล้วก็มีท่าหมาชิบะนะคะทุกคน แล้วก็มีท่านี้ ท่าก็มาดิครับ แล้วก็มีท่า Happy Dancing นะคะทุกคน อันนี้สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ ท่านี้ 80 โทเค็น ท่านี้ก็ 65 โทเค็นนะคะทุกคน แล้วก็ท่านี้ 55 โทเค็น ท่านี้ 55 เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันทุกคน ขอสักท่า ปึ้ง 55 โทเค็น ไป ยาวๆไป เฮ้ย ถือว่ามันถูกนะเนี่ยทุกคน 55 โทเค็นเอง 54 แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาแลกท่านี้นะทุกคน เอาท่านี้หรือท่านี้ดี ฉันว่าเอาท่านี้ดีกว่า <laughs> ปั่นดี เอาท่านี้กันนะจ๊ะ จัดไปเลย อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะคะ ทุกคนมีวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 4 มีนานี้เท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็รีบๆมาจัดกันเด้อ แล้วก็จะมีซองยาวและแฟชั่นกะโหลกไฟนะคะ ทุกคนนี่เป็นตู้8ทีการันตีนะ แต่ว่าแบมมีแล้วนะคะ ทุกคนแบมก็เลยจะไม่ได้สุ่มให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนนี่ซองยาวก็จะ damage +2 แล้วก็ความเร็ว reload +1แล้วก็ลดความแม่นยำ1นะจ๊ะ ส่วนชุดก็จะเป็นชุดนี้เลย ชุดนี้คือเท่มากนะ แบมใส่บ่อยมากเลยชุดเนี้ย ถ้าเอาไปมีกะมันเท่จริงๆนะทุกคน อันนี้ก็มีวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้ แล้วก็จะมีเซียนลากหัวโอเคโอเคนะคะทุกคนก็เป็นชุดอะไรที่เขาเรียกชุด Are you OK นะคะทุกคนอันนี้มันก็มีแล้วมันก็จะไม่ได้สุ่มให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะเพราะว่ามันมีแล้ว เย้กล่องศพยังเท่ แต่ว่าเรามีชุดแล้วดีเราก็เลย ไม่เอาดีกว่านะคะทุกคน ส่วนอันนี้ใครที่อยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะคะทุกคนมีอยู่ที่ 17 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี่เลยนะคะทุกคนไฮไลท์ของเรานั่นก็คือ SCAR ไททันนะคะทุกคนปืนสร้างโลกอันนี้ มีแต่คนแบบเรียกร้องให้กลับมาแต่ตอนนี้ก็กลับมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะทุกคนนี่ อันนี้อ่ะแบบมีแล้วนะคะทุกคน อัตราในการยิงบวก2แล้วก็บวก damage 1แล้วก็ลด magazine 1นะจ๊ะ นี่ถ้าแรกก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสีแดง ก็จะเป็น150โทเค็นสีเขียวก็จะ150โทเค็นเหมือนกันนะคะทุกคน ส่วน สีขาวนี่120โทเค็นส่วนสีเหลือง80โทเค็นเท่านั้นเองนะจ๊ะ damage ก็จะตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะทุกคนเหลือเวลาแค่31 ชั่วโมงเท่านั้นหรือเวลา2วันนะคะทุกคนวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะจ๊ะใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้นะจ๊ะ แค่นี้แหละ โอเคส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย